โอ้โหเฮ็ดอีหยังนะ
ของแม่แม่เลยแล้ว โชว์นะโชว์
<laughs>
มาเยี่ยมมาแล้ว
ตากะสิหลับขากะอยากขึ้น โอ้ย
อยากเล่นก็อยากเล่นก็นะ
ตากะสิหลับแล้ว
มีโต๊ะมาไว้โอ้ยมีโต๊ะเนาะหาเห็ดเห็น
ม่วนแล้วนี่ เหมาเลยบ่มีผู้ใดญาติ
แม่ เอฟ ซี น้องอุ้มบุญโชว์แล้วค่ะโชว์ความสามารถแล้วนะคะ
อุ้มสิรับแล้ว อุ้มสิรับแล้ว
เอามาก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ ปุ่น
ดาวก็บอกดาวอยากโชว์
โอ้ยอยากออกมาละพุ่นทั้งพุ่นก็อยากออกมาแล้วค่ะพี่น้อง
ว่ายังไงมีเงินหอด
อุ้ยอุ้ยสองขาเลยสินี่
ว่ายังไงไม่ยอมแพ้
โอ้โห มวนแห้งละพุ่นนี่ เหมาเลยค่ะนี่โตบ่มีผู้ใดจอง อุ้มจองคนเดียว มันสิตกได้นั่นขาหลังนั่น ย่า เฮ้ย <laughs> สิดุดแล้วสิดุดแล้วเนาะนี่แหละท่าที่สบายที่สุดกินแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ กินอิ่มๆแล้วก็ยกขึ้นสูงๆบ่แม่นจะออกปากติละ เอ้ย มีความสุขหลาย วันนี้อุ้มบุญเหมือนจะง่อยๆค่ะ เหมือนจะง่วงนอน เออ ขาออกได้บ่ล่ะขาออกบ่ได้แล้วนั่นน่ะขาออกบ่ได้แล้วนั่น
น้อยหน่อยก็ออก กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 ว้าวกระต่ายกับเต่า กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกอย่างนี้ จ้า พี่จ๋าขอบคุณนะคะ
แอบแล้วค่ะแอบแอบแอบซ่องไว้
นะคะ
ถ้ามีคนผ่านนี่อุ้มจัดการอย่างเดียวเอาเอาไม่อันผ่านแล้ว
ผ่านที่ทำความสะอาดหาหมองหมานก่อนโอ้
<laughs> เอ้ย
หาหมองหมานก่อนเด้อ
เออเบิ่งข้างหน้าก็ลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออ
แม่อันจะทำความสะอาดหาบอนหมานก่อนบ้านน่ะหมองหมานมื้อนี้บ้านหมาน
เออเอองัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดเอองัดตึงงัดเออ
งานแห้งแล้วผุ่นทั้งผุ่นก็ออกน้ำผุ่น
ขึ้นคือพอ
<laughs>
หุ่นมักย่องแท้ๆลูกตะเลิ่น หุ่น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 น่ะบ่ต้องบอกผมเฮ็ดเอง คักอยู่ดอก กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกกันเร็วๆ
อุ้มคือสิหลับนี่ล่ะค่ะ
เอาอุ้มกับสิกินตะโตอยู่บ่เศร้าค่ะ
พิงอย่างเดียว ตาก็สิหลับแล้ว
มีของ แต่น้อสาวอุ้มบุญนี่เนาะ
หาบอนหมานก่อนแม่ไพ่
วันนี้แม่โป้กับแม่ต่ายเราเงียบนะคะไม่เห็นคุยกันเลย สายคุยตั้งแต่เช้าแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เลย นี่ไงเนาะแม่แม่ที่วันนี้เริ่มรอช่วงเช้าตกงานนะคะ ยังบ่ตั้งแต่หอไหนเลย่
แน
มีแต่เบอร์ป้าแดงกับเบอร์เดิมของแม่
อุ้มอุ้มอุ้ม อย่าดื้ออย่าดื้อ
เบอร์โทรใหม่นะคะบ้านเลขที่ใหม่นะคะ ไอ ดีไลน์แม่วอนเลยจ้า นี่เบอร์แม่วอนก็ค่ะนี่เบอร์แม่วอนเลยค่ะ ไอ ดีไลน์แม่วอนมาเลย แม่วอนเปลี่ยนบ้านเลขที่ใหม่นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์แม่วอนเลยจ้า พี่เดือนก็ โยกได้อยู่นะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินหอดเล็กหอดหลาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ดาวขี่แล้วนี่
ฮะ
ขอผู้ชายจะคนเนี่ย
โอ้ยเบิ่ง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 
เอาประพร
แม่เดินผ่านบ่ได้เลยขอดาวโอ้ยคุณฟังคุณแม่ อ่าเอาสับปะรดเน็บหูไปไปใส่ละอ้ายเอ้ย ไปเลย
เอ้ยถามแม่
เดี๋ยวสับปะรดไปฝากแม่สิ โอ้ยคุณ บ่ให้บ่ให้ใจเริ่มเนาะใจเริ่ม
ทั้งพี่กับมุนอุยปุยอยู่ค่ะพี่น้อง
ใส่ของเราเนาะ
นั่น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 ตีกันแล้วนั่น แม่ตีแล้ว
ไปให้แม่นิโคนะคะ
สร้างสามเสียนแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยหัวส้นกันแล้วทั้งพุ่น
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
นี่น่ะ
ให้กำลังใจเลยค่ะ
ให้ห้องมันหอนใหม่ตัวนั้นก่อน ให้หอนใหม่ตัวนั้น
มันนี่ก็ลมแห้งค่ะลมแห้ง
โอ้ย
อากาศพุ่น
หมอมาตรวจแล้ว
พุ่นใช่เลิศลักเลิศลักขึ้นแล้ว
ตรวจมาตรวจ
เอ้ยเอ้ย
แล้วนะคะ
สิปีนคอกบ่นั่น
ยามาให้นะคะ อุ้มใช่เลยใช่เลย
เบิ่งตาลูกสาวค่ะพี่น้อง
ทานเลยค่ะ
นี่ ตาสะลึมสะลือบ่นี่ท้องกลางแล้วนี่
ตายเลย เล่นกันน้องกันที่
มันเป็นไงลูก มันมาได้เครื่องทองเลยสิมันเป็นกระวนกระวายบอกบอ
เป็นบ่คือบ่คักมันเป็นเด็ก
มันเป็นของกับปุกออมสินเนาะ
บ่ทันกินว่าซั่นว่าบ่ทันได้พอคุมท้องว่าซั่น
กระปุกออมสินหยอดลงไปก็ออกขึ้นเนาะมีหมองแกะออก
โอ้
โทษแล้ว อยากแห้งอยากแห้ง
กระปุกออมสินตัวนี้ตูดรั่วนะคะเด้อหยอดลงไปบัดใดก็ไหลออกขึ้นเบิด ต้องหากาวมาปิดไว้แล้วนี่กระปุกออมสินตัวนี้
โอ้ใช่มือนอนเว้นละคุณ
เฮ้ย โอ้ย สิกินขาแก้วแล้วนั่น เอ้า
แล้วก็รักกันน้องเสียสวยแล้ว
สาวขี้ดื้อ เอาขี่คอเลย ขี่คอ
อันนี้ก็นอนในน้องเล่นดีดี
ขี่คอเลย
แม่แล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่อะไรเนาะนี่ คือจังใดเนาะค่ะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกค่ะอันบอกชื่อแน่ค่ะบอกเป็นชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
มีความสุขละเขาพุ่น เอาสิขึ้นได้บ่พี่นพ พี่นพ โอ้ย นั่งแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งเต็มเต็มเลยเท่านี้
ค่ะ
เต็มเต็มเลยค่ะ เอ้ย ลูกบ่ได้ดอกนี่
คุณนิสาขอบคุณมากๆนะคะขอให้
<laughs>
คุณพี่ รวยรวยรวยแล้วรวยอีกรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
โอ้ย โอ้ย
จัดให้หน่อยหกตะกร้าจากคุณ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่ระบุใช่ไหม
เอาเหนียวเหนียวมาให้กันหิวแห้งแล้วนี่
เดี๋ยวให้น้องแก้วตาก่อนทำไมอยู่ที่จังเลย
หาวแห้งหาวแห้งอยากแห้งแล้ว อึ้งหน่อยอึ้งหน่อย เล่นตลอดใช่ค่ะพี่ก้อย
อ่ะลุกลุกลุกแล้วลุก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 น้องน้องเขาสิขี่ข้ออีกได้ ถ้าบ่ลุกนี่
เป็นคนดีที่สุดวันนี้
ลุกลุกแล้วแล้วแล้ว
คุณคุณละค่ะคุณดีสุดเลยมื้อนี้
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวออกจากจากเขากลางค่ะ เอาออกจากเสาฟางไปอยู่มุมเลยนะคะ มุมใครมุมมันเลย
เห็นแนวกินเลยค่ะผุนทั้งผุนเห็นแนวกินแล้วยืนมาอยู่แล้วนั่น
หมดแล้ว โอ้ย เด็กกินซอยผู้สาวเรา
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> หวัดดี
บอกว่าผู้สาวกินสาวว่าสันว่า
นั่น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 จะมาตีพี่นพอีกแล้ว
อุ้มบุญชูค่ะ
เออเก็บตะกร้าให้แม่ลูก
พี่ชื่อจริง
เก็บตะกร้ามาเก็บมาตะกร้าเก็บ
ใช่ค่ะพี่พี่นกเดินย้ายพี่นกวันนี้เก่งมากเลยวันนี้ หันไปหาคนนั้นหรอคะหัน
อุ้ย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 น้อ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วตะกร้าเด้อ
โอ้สาวขี้ดื้อเบิ่งแล่นตำพี่นบเลยค่ะ
ถ้าแม่นยาง
หวงของกินหวงของกิน
กินซอยพี่สีพี่น้องของอยู่ไกลกันเถิดนี่
มาแล้วค่ะ
ก็เลยมากินช่วยพี่สี
เอาเอาพี่นบระวังเด้อเล่งใส่แล้วนั่น
สงสัยพี่เก๋ใส่ค่ะ
นั่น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 
เพิ่มเพิ่ม
<laughs> อ้ายเนาะ
กินอิ่มกับเพิ่ม
พี่ค่ะลูกสาวก็ ห่วงแตะกะตังอยู่นี่แหละลูกสาวนี่ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ